สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำต้มไก่ครับ นี่ ต้มไก่ อ่า แรกเริ่มเลยครับ ตั้งหม้อครับนี่ตั้งหม้อ เติมน้ำลงไป เริ่มสายแล้วครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ โอ้โหอาหารเช้าก็จะกินควบเป็นมื้อเที่ยงเลย ใส่ลงไปใส่ให้หมด วันนี้เราจะต้มเป็นตัวนะครับ ต้มทั้งตัวเลย ไม่ได้ต้มเลี้ยงเจ้าเลี้ยงอะไรหรอกครับ เลี้ยงผีหัวดำนี่แหละครับ นี่ ไม่ได้เลี้ยงเจ้าที่นะครับ เลี้ยงผีหัวดำอย่างผมนี่แหละ อุ้ย ขออภัยนี่ครับ เครื่องก็จะมีเครื่องต้มยำนะครับ ข่าตะไคร้ ขมิ้น หอมแดงหอมขาวนะครับใส่ลงไปตะไคร้จะเหลือไว้ต้นหนึ่งเอาไว้ยัดท้าย ท้ายตูดไก่นะครับมา ใส่ลงไปรากผักชี ปิดครับ รอให้น้ำเดือดหรือเปล่า แต่คนบอกว่าถ้ารอให้น้ำเดือด ไก่ของเรา ก็จะสุกแต่ข้างนอกนะครับนี่จับยัดครับข้างใน ยัดดีไหม หรือว่าแยกต้มดีไส้ ได้นะครับอ่าใส่ใส่เครื่องไปแล้วใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ้าวใส่ไก่ลงไปใส่ไก่ลงไป พยายามให้น้ำท่วมไก่ครับ อ่า เครื่องในครับไส้ กึ๋น หัวใจ ใส่ลงไป อ้าว ทีนี้ก็ใส่เกลือนิดหน่อยครับ โอเค จากนี้เราก็จะปิดฝานะครับ ตอนนี้ต้มไก่ของเราก็เดือดแล้วนะครับ มา มาพลิกครับพลิกไก่ ข้างล่างเป็นข้างบนข้างบนเป็นข้างล่าง เห็นไส้ไหมครับ หอมมากเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปิดฝาต้มต่อนะครับ มาเดี๋ยวจะพาไปกินที่ทุ่งนาครับไปไปด้วยกัน ไป วันนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้วนะครับ เนี่ยทุ่งนาข้างหลังครับ ลมเย็นๆ เสียงแมลง เสียงนก เสียงหนูนะครับ มา มากินข้าวด้วยกันครับ มา เปิดฝาหม้อครับ นี่ตักไก่ ไก่ไหว้ผีหัวดำของเรานะครับ เนี่ยผีหัวดำก็คือตัวผมนี่เอง ไส้ครับไส้ นี่ กระสือล้วนๆเลย ตับครับ นี่ ตับ กึนครับกึน อืม ไส้นิดหน่อย อ่ะ ขออนุญาตเทเอาน้ำไว้ซดนิดหน่อยนะครับ ราดไปเลยดีไหม นี่ราดแบบนี้เลย อืม นี่ ขออนุญาตเก็บหม้อนะครับ นะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ นี่ ไก่ต้ม ชิมน้ำก่อนนะครับ ชิมก่อน ลืมแนะนำไปครับ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสามรส ขอขาก่อนเลยครับ เนี่ยเนี่ย ขาเน้นๆ น้ำจิ้มราดครับ นี่ราดลงไป เป็นไง นี่ สุดยอดครับ แอมครับ แอมผัก ถั่วพู ครับ นี่ขาไก่ล้วนๆ จิ้มน้ำจิ้มครับ อือหือ นี่ครับ ตีนไก่นะครับ ตอนเป็นเด็กผู้ใหญ่สอนว่าถ้ากินตีนไก่ปุ๊บตัวหนังสือจะไม่สวยครับ เนี่ย กินไปกินมาได้เป็นครูเฉย อือหือ อืม อร่อยครับ ขออนุญาตวางนะครับ มาคำข้าวเน้นๆ เนื้ออกครับ เนื้ออก นี่ฉีกมาเลย จิ้มน้ำจิ้ม ผักเน้นๆ อืม สุดยอดครับ ไก่ต้มเนี่ยปกตินะครับ ที่บ้านผมเขาจะเอาไปเลี้ยงผีเจ้าที่ผีอะไรนะครับ อ่า แต่วันนี้ผมเอามาเลี้ยงผีหัวดำ อือหือ ปีกครับ อืม มันจะเลอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้มือกินล้วนๆเลย อืม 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 ตับครับ นี่น้ำจิ้มราดไปอีก อืม อร่อยจริงๆครับ ขอกินกึ่นบ้างนะครับ อือหือกึ่นก็เปื่อย สุดยอดครับ นี่เนื้อขาเน้นๆครับ เห็นไหม จิ้มราดลงไปครับ นี่ ราดไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็กิน อื้อหือ ก็หาผักแอมครับ ลมก็พัดแรงเหมือนกันครับ บรรยากาศทุ่งนาก็มีนกมีเสียงอะไรร้องนะครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ ข้าวมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวบกันเลย มากินด้วยกันนะครับ อร่อย กับบรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วครับ หนังครับหนัง หนังยั่วๆ หิวไหมครับ ถ้าหิวมากินด้วยกันนะครับ ไก่บ้านต้ม อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ต้มจนเปื่อย ตอนนี้เราไม่ได้สับนะครับ ไม่ได้สับเป็นชิ้นๆ เราต้มเป็นตัว เวลากินเราฉีกเอา นี่ อื้อหือ อร่อยเลยครับ เปื่อยมากครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจกับครูเฮียนด้วยนะครับ ใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอหัวใจคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ จะได้ทำคลิปใน ครั้งต่อๆไป สุดยอด นี่ อยากให้ทำเมนูอะไรหรือว่า อ่าปรุงอาหารแบบไหนนะครับ แนะนำมาได้นะครับ อืม นี่ตะไคร้เมื่อกี้เราตะไคร้ใส่ข้างในตัวไก่ด้วยนะครับ เพื่อดับคาว ขอชิมน้ำจากในตัวไก่นะครับ นี่ อือหืออร่อยมากครับ หอมมาก หอมตะไคร้อ่อนๆ สุดยอด สุดยอด บรรยากาศแบบนี้ ไก่แบบนี้เราไม่น่าเอาไปเลี้ยงเจ้าที่เลย น่าจะเลี้ยงตัวเรานี่แหละ <laughs> นะครับ นี่เนื้ออกล้วนๆ ต้นหอมครับ พักเที่ยงถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มาดูคลิปเราได้นะครับ กินข้าวช่วงนี้หิวหิวพอดีเลย หรืออยู่ในเมืองในเมืองทำงานหนักนะครับ เบื่อเบื่อนะมาดูบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาบ้านไร่นะครับ กินข้าวอยู่ทุ่งนา ชิวๆใช้ชีวิตสบายๆนะครับ สโลไลฟ์ ครูภูทรก็แบบนี้แหละครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันหยุด ครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับครูเพียรด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ